หวัดดีแอด ล่องลอยไปละ คุยกันมวนๆมาสันนะที่นั่นร้อนแต่ที่สุราษฎร์ฝนกำลังตกจ้ากำลังอ่านลบไปเลยมาสัน ฮะอยุใส่กินอยุใส่ โอ้ติ สั่นละพี่อ๋อแล้วเป็นจังสั่นเด้ย่ามเฮ็ดเวียกเอิ้นดีดีๆเด้ ย่ามกินแล้วบ่เอิ้นจักคำนั่งกินอยู่ผู้เดียวเงือดหลายอยู่ดอก เอ้ยเอ้ย แล้วไม้ตะเคียนจะตั้งตรงไหนด้านหน้านี่ไงครับด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้นะ บอกลูกกินข้าว พี่อ๋อไงเป็นแบบนั้นนะท่านนะแม่นอยู่ครับผม <coughs> ย่ามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอิ้นเฮาดีดีย่ามกินย่ามนั่นก็บ่เคยเอิ้นจักคำนั่งซัดบั่มๆอยู่ผู้เดียวเบิ่งเอาโลดเด้อเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องเอ้ย
อันเอาอันไอ้ซิดอันถ้าจะเบาหลายเฮ็ดจังเพิ่นแม่กินข้าว เขาไปแลกกินข้าวไปย่างมั่งงอกเบิกเบิก
ป้าป้า ป้าป้าคือขา ป้าขาผมรอดนะป้าสิว่าจังซั่น
ย่างไข่เขาก็ให้คนสั่นหายไว้ไว้
ป้าสิว่าจังซั่นนะป้าขาผมรอด
อ่ะพี่แหวนขึ้นนั่งเลยนะครับ
ข้าวเที่ยงนะพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่ดอก
เอามาเถอะ
กินของกินมันพอดี
นึกของมั้ย
ย่างเที่ยงมันใหญ่มากพอดี
โจเอา
แดดมันแดด
กินอิ่มแล้วกับพาน้องไปเล่นวัด
อันจะโพดแท้ ถ้าไปเล่นวัดมาสั่น
น้องไหน
จัก
แปดร้อยสองท่านนะพี่น้องเนาะ
เอามาเถอะพี่เล็ก
มีคนพ่อได้กินข้าว
มาแม่ไอ้เสก
เข้าก่อนเดี๋ยวพี่โอทีหลังก็ได้กินก่อนเลยเขาทำงาน
คนทำงานนี่เขาทำว่าลุกนี่
จงมันจงตลาดไปให้ป้ากับพ่อป้ามา
ป้าจ๋าโอเคไหมคลิป
ฮะ
คลิปแหล่งท่องเที่ยวโอเคไหม
ไอ้นะ
คลิปแหล่งท่องเที่ยวโอเคไหม ที่ส่งให้ดูเมื่อคืนเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดดูแต่เห็นแล้ว
เห็นว่าอ่านแล้วนึกว่าอ่าน
นึกว่าทำหนังสั้นเขาบอกเขียนว่าหนังสั้นเนาะ เดี๋ยวพายูทูบเบอร์ทำหนังสั้น
เดี๋ยว
ก็ไปพี่น้องไปดู
ก็ไปดูหน่อย ก็ไปดูให้หน่อย
ก็ไปดูเพื่อทำเองเหรอ
ไม่ เหมา
คุยกันอยู่กับทีมไม่ได้กับทีมยูทูบเบอร์นี่แหละว่าทำเป็นหนังสั้นๆสำหรับยูทูบเบอร์เรา เอาไว้ขายเวลามีงานดูภาพหนังกลางแปลงมาก็ ว่าจะทำเป็นหนังสั้นแล้วก็หนังกลางแปลงมานะได้มาแล้วก็วันที่ฉลองปู่อะไรเงี้ย
มาพี่จิมมี่
จะทำหนังกลางแปลงกับ
เอาเอาเจ้านี่ขี่รถด้วยนะนะนอนรอเลยนะ
ให้ฉายให้ดูเดี๋ยวก็คุยกันเพราะว่า
พี่มีพี่มีไม่มีของล่างคอเลย
เพิ่นจะบอกทุกคนว่าสร้างเสร็จก็จะ
นี่ไงนี่ร่องคอย
ทำมาทำคืนแล้วก็มีหนังกลางแปลงด้วย นะ
อย่างนี้อุ๊ย
ฝรั่งเศสคุณน่ะ
เสียดายครับเสียดายไม่ได้ไปกรุงเทพด้วยเป็นล่องเรือหารัก
เขาบอกให้
พอดีติดติดภารกิจ
ไปได้เขาบอกให้ขึ้น
ติดภารกิจ
เขาอยู่ข้างนอก
ผมจะตามไปนู่น
พอดี พอดีติดภารกิจบวชลูกชาย ก็บอกบุญตรงกินข้าวเด้อสิบเก้ายกมือท่วมหัวไม่ได้ให้
ชัดเจนเลยว่า
อะไรมากมาย
เขาบอกว่าใครจะผู้บริหารขึ้นเรือ
อ๋อเราไม่ใช่ผู้บริหาร
ติดตามเราไม่ได้
ไม่รู้มีอะไรแต่ว่าคิดว่าจะทำให้เป็นแบบว่าเป็นหนังสั้นคือตั้งแต่เริ่ม
บอกยากนะคนนี้
แล้วก็
บอกยาก
ยูทูบเบอร์อะไร
มันยากดื้อจังดื้อ
เอาคนที่ดูพิษดูพิษ
บอกว่าอะไร
มาเด้อลุงเด้อคัดปลาเขาเขาเรียกคัดปลาเขา
ใครใครคัดผ้าขาวลุงบอก
พุ่นละผู้ประคัดผ้าเขามันนั่งเฮ็ดงานอยู่พุ่นละ
หิวกันพูดมาละเป็นเป็นจนเน่าพี่น้องว่าใครเต้นเป็น
ตาเปียก
แต่ป้าเต้นว่าเป็นอะไร
ต้องนอนสามวันสามคืน
มหรสพครบครันนะครับ
ครบครันครับ
อันพญายพ่นไม่มากินเขาเด้อ
โยกก็
คัดผ้าขาวลูกคัด
ช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันครับครับ
วางแผนให้หมดแล้วนะครับ
น้ำปลาเรา
อืม
พี่เสกตอนนี้สะดวกยังเดินเดินสะดวกขึ้นไหมแต่เดินไกลไม่ได้เดินเดินไม่ทันลุงใช่ไหมหายวันหายคืน
ค่ะแปดร้อยสามสิบเจ็ด
ปลาเผาเป็นแบบเมี่ยงเขาเลย
เดินคล่องทำงานเก่งเหมือนเดิมเอาสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับ เอฟ ซี
บ้านผม
เสกด้วยนะครับ
เอฟ ซีมาเยี่ยม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ เอฟ ซี สั่ง
กี่โมงพรุ่งนี้เดินทาง
น่าจะเก้าโมงแค่ว่าประมาณเก้าโมง
แดกเด้อไปไหนแล้ว
ทานกาแฟ
ฝากไอ้ส้มตำไอ้น้ำปั่นมาให้ร้านกาแฟร้านกาแฟนะ
นี่อะไร
ลาบเฮ็ดเฮ็ดซุปเฮ็ด
อืม
มาเลยบอกไอ้ยังบอกไอ้ยัง
แต่ว่าเห็นไหมมีงานมีงานไม่ใช่เหรอวันที่สิบแปด
มองไม่เห็นนะป้าโอเค
นี่ไงเก้าโมงสี่สิบถึงสิบโมงห้าสิบ
ไปเก้าโมงสี่สิบนะครับพรุ่งนี้
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สิบแปดสิบแปดงานอะไรป้า
จ้า
สิบแปดงานอะไร
มีเรือมีมีเรือว่าขับ
อ๋อลองลองเจ้าพระยา
ประมาณนั้น
ใส่แหงไหลได้ นี่เลยมีแบบนึงนะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายพี่น้องครับ
มอไซค์ไป
ผู้ใหญ่บ้านไปแล้วครับผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะครับ
ซื้อแบบนี้มากินนะคัน พันนะสามสี่พันพูดยังไม่ชอบนะ
ครบคันนะครับพี่น้อง
กินได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ตอนสร้างเสร็จนะครับอันนี้
มีชื่อเปล่าดูชื่อ
ถือใจเลยเนาะซกเล็กคู่บางคนเนาะมัก
หาน้ำไปกินได้เมื่อไหร่จะขวด
หืม
ไม่น้ำน้ำชาปะ
หามาดิจะจ่ายให้ ไม่ยากเลย
จ้ว
นี่มากินอะไรตั้งกี่วัน
อืม
ไม่ถึงเวลาเลย
มัน
อืม
เอาหมดแล้วนี่
เอาแม่เอาแม่เกี่ยกันเด้อ
เอาไปที่งานไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินเนี่ยเดี๋ยวไม่เอาเขาก็น้ำตา
เอาตังค์ให้โจ้ไปซื้อไป
พี่น้องอาบานนี่อันเบียกบ่เฮ็ดดอกป้าก็ได้แต่ว่าเฮ็ดเพิ่นกินกันน้ำลายไหลแล้วบาด
ป้ามาไหนโจ้ให้ตังค์โจ้ไปซื้อไปห้าสิบบาทนึง
ผมไม่ยากเลยสั่งร้านไหนเขาก็เอา
เอาตังค์ไปจ่าย
โจ้
โจ้
เอาไปเต็มนะคะ
ไปซื้อน้ำ
โค้กจะส่งโค้กไง
ส่งโค้กให้พี่หน่อยเร็วมานี่เลยก่อนมานี่ก่อนเร็ว
จู่คงจะบ่นว่าแม่งอะไรก็เรียกตะโก
ไม่ใช่มึงได้ไหมกัน
ไปได้
มา
นี่น้ำใครบ้างเนี่ย
กินได้กินได้
สั่งโค้กมาให้อยู่นะใครกินน้ำมันลงก็กินเลยหนูขอแก้วนึง
เอาตังค์เขาเจ้านายเอาตังค์เขาพ่อแกน่ะไปซื้อเบียร์กระป๋องยาวพี่กระป๋องนึง
เอาปิดไลฟ์หมดเลย
ไม่เป็นไร
ก็เป็นอย่าง
ป๋องยาวน่ะป๋องเดียวเลยพี่กินคนเดียว
พี่กินคนเดียวไม่เกี่ยวใครกว่าเป็นเส้นใบยังไงใบผักหอมมาเลย
ไปครับผม
ใบใส่ใบใบผักขม
กินบนนี้ก็อ้วนแล้วเนี่ย
ไหนชิมชิมก้อยเจ๊เปิ้ลสิ
อ๋อ
รอรอกัน
เก็บไปก่อนเก็บไปเก็บไปก่อน
อันนี้เกี่ยว
มีใครกินนะพี่อ๋อกินเลย
แม่มันไปกินกับหมอปลาสั่งมาเต็มตู้เลยพี่กดเรียบเลย
เรียบเลย
ไม่มีคนกินเลย
มันได้นิดเดียวไง
สี่จานเลยไหมสี่ห้าจาน
ตอนหนึ่งก็น่านะเอาปะ
อืม
เนี่ยเนี่ยจะฟังผมกับป้าเพิ่งจะจัดผู้เดียวเลย
ลุงพลยังไม่พักนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลุงพลมีอาการขัดฟ้าข้าวนะครับ
ย่าดอกครับเพราะเขาจะพูดเรื่องมาให้ดอก
ภาษาอีสานกับขัด
มาบัดนี้ก็เห็นแต่ไล่ด้วยแล้วเด้
รอจงป่าไปให้เราตัวนึง
กินแต่ไล่ถวยนี่บอก
มาบัดนี้ก็เห็นแต่ไล่ด้วยแล้วครับ
บอกว่าเห็นแต่ไล่ถวยลุกเลยครับลุงพลครับ
ไล่ถวยก็ไม่เห็นดอก
ครับ
เห็นแต่กลางปลาอยู่ล่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับหกร้อยสี่สิบ
ต้องกินหัวปลานะ
นะครับเมื่อกี้ลุงป้าแตนเข้ามานั่งงานคอมเมนต์ให้
อ่านข้าวเดี๋ยวไปก็มากินหรือเปล่าเนี่ย ทำทาคือเห็นงาน
พาลุงไปกินข้าวเนี่ยมาแล้วครับลุงกำลังมาแล้วครับ
ทำท่ามา
จะนั่งงานผมลุงอย่าให้เอฟให้พี่ๆทานก่อนนะ
ก็แตกต่างอยู่นะเนาะ
ครับผม
ฐานบนฐานล่างเนาะ
อืม
ฐานล่างมันก็ เรียบนะฐานนู้นมัน มันใหญ่ออกนิดนึงนะ
ผมว่า
แตกต่างกันอยู่
ใส่
ฐานฐานนั้นบางส่งใหญ่กว่าครับผม
อ่านพิษนะนี่
ฐานนั้นบางส่งใหญ่กว่า
ไม่ใช่อันนั้นเราเราก่อบล็อกไงมันเลยใหญ่ข้างล่างนะ
เออใช่
มันดูอีกทรงนึงอะนะ
มันก็แบบเดียวเลยเนาะ
แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับเราฐานตั้งพื้นเลยมันดูเรียบอีกแบบ
คือจังน้อยกว่ากัน
แม่นครับถูกต้อง
มันก็พอดีแล้ว
แต่สวยงามเลย
สวยงามเลยทีเดียว
โอ้อัพโหลดสามชั่วโมง
สวยงามเลยทีเดียวเชียว
ใหญ่กว่าอยู่แล้วใช่ไหม
อัพโหลดสามชั่วโมงนะครับคลิปเมื่อกี้นะครับโอ้ยบางหกโมงแรกหรือเป็นโมง
เกือบสามชั่วโมงเหมือนกัน เขาเรียนเบิ้งให้ที่สาม
อัพโหลดสามชั่วโมงเปลี่ยนคลิปแปดนาทีนะครับ
ก็เกลือ
โอ้ของพลอยในนี่คือเป็นตะแซ่บแท้
ของกันเลย
ของเพื่ออีกสองแก้วนี่
เราจะหามุมตั้งกล้องสวย
เอารถครับ
ฮะ ของเพื่อครับนี่ จัดไป
เดี๋ยวมีเจ้าของครับผม
เขาสั่งน้ำโคกมาเลยลุงจิมมี่
คนหายไปไหน
ลุงจีมันเป็นเรื่องน้ำโคกเขาหรอบอก สั่งน้ำโคกไว้ที่ขวด
มีเรื่องแค่ดูแล้วบอก
เขาเอื้อนว่าปลาเนี่ยครับนี่
ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะพี่น้องนะครับ
โอ้แมนความเจ้า มันจะปลาย่างปลาเผาเผาจริง
ของจริง
ถ้าพูดตอนนี้
เอาอันนี้แก้วน้ำป้าหรือเปล่าป้าเนี่ย
ไม่ใช่นี่
ๆมาเด้อกินข้าวผู้ใดบ่กินก็นั่งเบิ่งเด้อ
เพื่อไปกินกันนั่งเบิ่ง
เพิ่นบ่กินเด้ก็ตอนนี้นั่งเบิ่งยืนเบิ่งก็ได้
แก้วน้ำนี้ของใครของจิมมี่หรือเปล่าเนี่ย
ของลุงจิมเนี่ยเลย
ตำมะฮุ่งครับนี่
ครับผม ได้ไหมพี่พี่พี่หนึ่งกินแล้วมั้ง
นึกว่าจีข้ามผ้าเข่านั่น
พี่พี่นึกว่าติดคัดผ้าขาวทำไม
ไม่ขัดไม่ขัดให้ให้พี่ๆทำงานกินก่อนนะครับผมไม่ทำงานก็ไว้กินทีหลังนะครับ
ร่วมโคกเลยเนี่ยปึ้มเลยทำสองโคก ตังมันซ้ำเลย
อันนี้คืออะไร
ซุปเห็ด
ก้อยแล้วสุก
ซุปเห็ด
น้ำซุปเห็ดเหรอ
ซุปเห็ดบอกมันนึกว่าก้อย
กินแล้วครับ ชิดกินเขาแล้วครับ
คือว่าก่อน
โอ้ทองหอมเขาใส่ไม่เดียว นี่น่ะ
น้ำหอม อ้อนกลางอ้อนกลางอ้อนกลาง
กินด้วยค่ะลุงมาครับมาแต่แม่ จะกินกันมา
ซุปเฮ็ดหยัง
เบิ่งเบิ่งหนังเก่าๆเนาะ
ที่มึงไม่รู้
ใครยืนรอท่านนะ
ปลาเผา
ยุใส่
ไอ้พวกด้านพงบ่
เรียกนิรันดร์กินด้วยท่านนะ
เอาบีบ่บ่เอาบีปลาออก
ได้อะไรกินมาท่านนะ ก้อย
ซุปเฮ็ดหยังก้อยซุปกับ
มันเห็ดได้บ่แม่นบ่ปะ
ก้อยซุปกัน
เห็ดบ่แม่นบ่ครับ
มา
ปลาปลาล่ะ
ป้าไปถามมาว่าก้อยซุปกับซุปกับดิบ
โอ้
ตัวนี้ดิบตัวนี้ต้องสุก
คือเห็ดอะ
ก้อยขมนี่น่ะ
เห็ดได้ผมว่า
เฮ็ดคัก
เห็ดคักๆนะผมว่า
มึงแต่ของมันก้อยเนี่ยก้อยก้อยก้อย
มันคือจังคือเห็ดแท้ พักหลายติ
ยาสุบาเพอ
ได้โรงเรียนทานข้าวด้วยค่ะครับผมลุงเรียกแล้วนิรันดร์อยากเก็บภาพมาท่านนะ เสื้อลุงมีเป็นโหลจะคุณเพื่อนครับผม แอดชิดมีคนขายน้ำยังนอก
ไปกินข้าว
นั่งครับ
มันไม่มีหอมบัวมันต้องหอมบัว
กินกินเขามากินข้าวกิน
ไปเรื่อย
ไม่เดี๋ยวให้รอ
มามามามองว่าง
เอิ้นนะครับ เอิ้นนะครับ
มายืนข้างลุงนี่มายืนข้างลุงนี่
กินเลย
เนี่ยแก้วแก้วที่ปลา
กินอะไร กันนัวมีปลาเผามีก้อย
ที่เขาเนี่ย
เดี๋ยวตุนนึงเดี๋ยว
ลุงเรียนหมด
ตุนนึง ยังเหลือจงไว้ลูก
แล้ว
ไว้ตุน
น้าเบาแล้วก็กินเรื่อย
อันนี้ครับมีเมดอันนี้ก็มีเมดเนี่ย
ตามตัวเลยครับ
ตามอยู่
กินเลย
นี่ไม่ได้พริกนี่นี่เอานี่พริกนี่นี่
นี่พริกใหญ่
นู่นน่ะ
เขาไม่พริกหรอกกินปลาเผาน่ะ
เออเขาจะเอาไม่ได้ดึงหางดึงก้างออกรถ
บัวพี่กินแล้วเรือจะลงมันจะมันไปเรือโอ้ยไม่ได้ไปเรือเลย
อ่า
เรือ
อ่าอ้าวอ้าวอ้าว
ฮิตไม่ฮิตไม่เลยเข้ามา
พริกขึ้นพริกขึ้นเออโอ้ย
บ่ได้ขึ้นน้ำห้าวให้เป็นเบาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยตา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 ย
เขาก็ดึงกว้างล่อไป
อืมนั่นแหละถูกเนาะ
ผมผมจะกินปลาเห็นไหมกินเนี่ยผักอะไรเงี้ยแต่มือ
เกลือป่ะ
มีปลาเนื้อปลาบ้างเห็นไหมว่ากินกิน
แซ่บแซ่บ ครับผมเป็นแต่แซ่บนะครับผมกับมาพอดี
นี่แม่โคกินจริง
โคกิ้ง
ป้าใส่เสื้อแอดคือบ่กินโอ้ยผมกินอิ่มแล้ว เนรันเป็นหอดลูกเบาใช่ไหม
พี่บอกกระป๋องยาว
ลงซีเพลงเสียงเดียว
นี่มันก็ต้องสองกระป๋อง
เมียวรวุฒิโคเวอร์ เวอร์ชันไหนแล้วกันนะบ่รู้เหมือนกันครับ
บอกว่าป๋องยาวมันแซ่บ
เสียงไงเด้อเสียงไงเด้อ
บอกอาหารกล้องหนีทำไม
ได้ กินข้าวแล้วใจเย็นๆเด้อที่รักครับผม
อาหารไป พูนได้บูภูเขาพุ่น
เสียเสียง
กินอะไรเด้อครับผม
โอ้ย มีในโลกอีกเนาะ
เจ้าก็จะทายเอา
เรื่องหันไปแบบแป๊บเดียวเองเนาะ
ผู้ทาย
หันหนีไม่เป็นไร
เขางามเนี่ย
มาเด้อลุงเด้ออย่าหักมาเขาเด้อ
โอ้
หักเด้อ
ที่ที่หายไปเนี่ย ตอนนี้ใหม่เหรอ
แอดเป็นตาแต้มครับผม
สำรอง
เหนื่อยเหนื่อย
แต่เป็นหล่อคนเดียวเนาะ
โอ้ตัดแต่เมื่อวานแล้ว
เทวดาอยู่กับครอบครัวจัง
เอฟซีขับเบนซ์มารับไปตัดผม
แบบ เท่านั้นเองครับ
นี่ที่ไหนเนาะเนี่ย
แอดชิดอยากเลี้ยงน้ำยูทูบเบอร์ที่ช่วยลงทำงาน
มีอยู่งานปัจจุบัน
ทุกคน
ขับเบ็ดปะ
นี่ไงมีคนเลี้ยงนะครับ
แสดงว่ามีมูลนะเนี่ยมีมูลนะเนี่ย
โอ้มีอยู่แล้วมูล
ไปแล้ว เมื่อปวนแล้วสงสารชิดว่าสันมา มาจะไปใส่แอปแอป
ชอบใคร
แอปบอยู่แล้วชิดจะอยู่กับไผ่
ไม่มีข้อผูกมัด
ไม่ร้อนกันเลย
โสด
พี่ชิดคืออิ่มไว้แถะเฮ้ยกินกินน้อยครับยานอ้วนครับผมเป็นคนกินน้อยนะครับยานอ้วน
ไม่มีปลอกคอ
โจ้กกอกเป็นมาเร็ว
ไม่เป็นไร
คอย คอยซื้อน้ำชา
คนหล่อเลือกได้ เลือกได้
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 เขาเลือกได้ผมให้ลุงเลือกได้
คิดถึงวันแรกที่ยูทูบเบอร์ช่วย กันทำงาน ครับผม แอดซื้อเสื้อ สีชมพู แอดเสื้อสีชมพูมานาครับมานาสตอรี่ครับผม
ช่างเรา
ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา เนี่ยตัวเรารู้เราช่างเขาปอะไรแม่ ไทยโคราชไทยโคราช
ทางกรมไม่ทักแฟนนะ มื่อนี้คือไปเห็นบัตรหน่อย จังหวาเนี่ยล่ะ เพิ่นเครียดให้ไผบ่ บ่เห็นได้บัตรหน่อยมื้อนี้นะบ่เห็นบ่เห็น โอ้ย บัตรที่นี่ นั่งเศร้าโฮมตัวบัดนี้ เพลงปล่อยค่ะว่าซั่นมา เอ่อสวัสดีครับสศิธรมหาเฮงผมก็ เดินไปเดินมาครับว่าซั่นมา เหนื่อยมากไหมบ่าวชิดว่าซั่นมา <coughs> วันนี้ส้มแม่กับนุ่มนิ่มไม่มาเลยแอด น่าจะติดธุระอยู่นะครับผม สวัสดีค่ะอาจารย์คม สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่งกินเมื่อกี้ครับผม อย่าตากแดดไร้เจ้ายังบ่ค่อยหายดีเลยว่าซั่น ระวังงูกัดเด้อว่าซั่นว่า ชิดไปกรุงเทพเปล่าไม่ได้ไปครับผมพี่ธนพล ผมไปสุรินทร์สงสารพี่โจ้เหนื่อยทุกวัน อืมเสียงใสขึ้นใกล้หายแล้ววสันนะ เศร้าเหรอครับแอดชิดกินข้าวยังกินแล้วครับผมกินแล้ว อ่าตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว ชิดจะลงไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าชิดมีประชุมตอนบ่ายสองโมงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวประชุมเสร็จชิดจะมาไลฟ์ต่อนะ เผื่อวันนี้ได้เดินทาง เพิ่งเข้ามาสันนะ เผื่อวันเผื่อเย็นนี้เดินทางครับผมผมจะได้ไลฟ์ที่นี่ก่อนไลฟ์ให้ดูที่นี่ก่อนแล้วก็ เผื่อเย็นนี้ผมเดินทางนะครับเดินทางไปสุรินทร์นะ แล้วผมมีนัดประชุมตอนบ่ายสองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวประชุมเสร็จเดี๋ยวมาไลฟ์ต่อครับผม ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ พ่ออิ่มแล้วกันนี้วสันว่าธรรมดาได้ครับผม หน้ายังเศร้าอยู่เลยครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับกดให้แล้วครับส้มแบ้ไปคำชะโนดจ้าอ๋อครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ กดจนนิวดานแล้วครับผมอย่าลืมนะครับช่องช่างไทยไอกาอีนะครับแล้วก็ช่างไอกาอีนะครับแล้วก็โคตรดีชาแนลครับผมเดินทางปลอดภัยครับเพราะว่าได้เย็นนี้ผมก็ต้องไลฟ์อีกไงผมก็จะมาไลฟ์ที่นี่ก่อน เพื่อเดินทาง เย็นนี้ก็ ไลฟ์ต่อครับผม ไลฟ์ยาวๆนะครับผมเดี๋ยวประชุมก่อนนะครับบ่ายสองโมงนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย